ของบางชิ้นบางส่วนของตัวบ้านเนี่ยอาคารหลักเนี่ย ต้องใช้ฤกษ์ สำคัญด้วย นอกจากมงคลแล้วมันมีข้อห้ามว่าห้ามทำในวันไหนเวลาไหนด้วยนะครับ ตัวห้ามรุนแรงที่สุดห้ามตัวนี้ส่งผลกับลูกหลานถึงขั้นสิ้นตระกูล นะครับ ก็นอกจากมงคลแล้ว นอกจากปลอดภัยต้องมงคลมงคลต้องมงคลให้ถูกต้องกับการทำงานนั้นๆในบ้านนั้นๆด้วย ในระหว่างเรื่องของโครงสร้างพอจบไปแล้วจะมีฤกษ์จัดตั้ง ตั้งเตียงตั้งเตาตั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตั้งโต๊ะทำงานถ้ามี และยังต้องมีฤกษ์ย้ายเข้าเหมือน ฤกษ์ย้ายเข้าบ้านใหม่ ทางฮวงจุ้ยไม่ใช่ฤกษ์ทำบุญบ้านนะ ฤกษ์ย้ายเข้าบ้านใหม่ไม่ใช่ฤกษ์ทำบุญบ้านเหมือนสร้างบ้านใหม่ฤกษ์มงคลไม่ใช่ฤกษ์เสาเอกเสาโทนะ ท่านลองหลับตานึกภาพให้ดีที่ดินเปล่าๆเราไป ถางหญ้าถางพงถมดินแล้วปล่อยที่ดินทิ้งไว้ให้เซ็ตตัว อยู่ดีๆจะเอาเสาเข็มไปปักได้เหรอ มันปักไม่ได้หรอกครับท่านต้องขุดดินก่อนเพราะดังนั้นการสะเทือนดินครั้งแรกนั่นต้องมงคลที่สุด นะครับเลี้ยวเข้ามา ฤกษ์เข้าบ้านใหม่ไม่ใช่ฤกษ์ทำบุญบ้านดังนั้นเข้าบ้านใหม่ตัวนั้นสำคัญ ย้ายเข้าบ้านใหม่เปิดร้านเปิดป้ายสุสานเปิดฉลองสุสานเปิดป้ายแซกี เปิดศาลเจ้า เปิดบริษัทห้างร้านล้วนต้องใช้ฤกษ์เปิดไม่ใช่ฤกษ์ทำบุญ นะครับฤกษ์ทำบุญไปหาที่วัดเพราะท่านต้องเชิญพระนี่ เพราะไม่งั้น ซินแสออกฤกษ์ไปสมมุติออกไปแล้วเป็นฤกษ์มงคลกลางคืน อยู่ดีๆจะไปเชิญพระมากลางคืนก็อาตมาไม่รู้สิ นะครับก็อาตมาก็จะปวดหัวพระก็จะงงว่า นิมนต์กลางคืนได้ยังไงวะ แต่จริงๆฤกษ์ฮวงจุ้ยมีกลางคืนเช่น เราเปิดร้านอาหารกลางคืน นะครับ ที่ขายแอลกอฮอล์ที่ถูกต้องตามกฎหมาย เรา ทำสุสานหรือแซกี หรือเข้าบ้านใหม่ก็สามารถใช้กลางคืน ยกตัวอย่างบางฤกษ์รับเทพเจ้าโชคลาภเราก็รับแม่งกลางคืน ดังนั้นเลิกทำบุญแต่พระไม่มากลางคืนหรอมั้งนะครับก็บอกว่า โยมก็ไปวันอื่นก็แล้วกันนะครับดังนั้นเลิกทำบุญบ้านทำบุญร้านไปให้พระคัด นะครับ ผมมีงานสร้างบ้านหลายหลังที่ เป็นทำให้คนไทย เขาก็จะมีการคัดฤกษ์เสาเอกเสาโทฤกษ์ขึ้นบ้านใหม่ เราก็จะบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับฮวงจุ้ยนะแต่จะออกฤกษ์มงคลให้ในวันในตัวที่ใส่เสาลงไปเพราะเสายุคนี้มันไม่ใช่เสาแบบ ตอกแล้วอะสร้างในเมืองเนี่ย มันต้องขุดบางโซนเนี่ยก็ใส่เหล็กลงไปใส่ตะกร้อลงไปทำ footing แล้วบางเสาบางทีก็ตอกลงไปพวกนี้ในการตอกหรือในการใส่เข้าไปเนี่ย จะต้องใช้ฤกษ์เท่านั้นเอง นะครับส่วนไอ้ฤกษ์มงคลจะเชิญพระเชิญพราหมณ์มาอะไรท่านต้องไปให้พระพราหมณ์เขาคัด นะครับ เสร็จแล้วพอถึงฤกษ์ย้ายเข้าบ้านใหม่แล้วเนี่ยเขาเรียกปิดงานแล้วนะ ปิดงานแล้วส่วนซินแส บางท่านจะมีน้ำใจฟรีให้อีกฤกษ์ใดๆอีกสัก 2-3 ครั้งอย่างผมเนี่ยผมจะให้ฟรี 1-2 ครั้งไม่เกิน3 ครั้ง หลังจากวันปิดงานคือท่านย้ายเข้าบ้านใหม่หลังจากที่ท่านเปิดออฟฟิศแล้ว เพราะอะไรอยู่ดีๆท่านเกิดอยากต่อหลังคาท่านไม่บอกก่อน ต่อหลังคาลงรถ ต้องคัดฤกษ์ท่านก็ใช้โควต้าตัวนี้กับผมได้ อยู่ดีๆพื้นแตกร้าวต้องมีการซ่อมท่อน้ำแตกต้องมีการซ่อม ฤกษ์นี้ไม่คิดตังค์ นะครับอยู่ดีๆท่านอยากจะกั้นกระจกเพิ่มเพราะธุรกิจท่านโตมีท่านหนึ่งพอธุรกิจ ทีมงานแอดมิน 6-7 คนขายออนไลน์ พอเวลาผ่านไปปี 2 ปีธุรกิจโตทีมงานต้องเพิ่มขึ้น ก็จะต้องกั้น อันนี้ฤกษ์โควต้าสุดท้ายพอดี พอไม่ใช่อันนั้นคิดเงินแล้วเพราะว่ามันมีฤกษ์โควต้าที่ว่าเขามีการซ่อมครบ3 ครั้งปุ๊บผมคิดเงินเลยบอกไปตรงๆเลยว่าตอนนี้ต้องเสียเงินแล้วนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องกลัวเรื่องคิดเงินเนี่ยผมชอบนะครับแต่บางอย่างก็ พิเศษให้กันบ่อยจนกลายเป็นหน้าที่ พอเรา ปิดงานมี after service อีก3ฤกษ์แล้วเนี่ย ตัวนี้เนี่ย ท่านจะต้อง เคร่งครัดเรื่องห้ามนะ จู่ๆจะตอกเสาเข็ม เพิ่มพื้นที่หลังบ้านไป ซีซัวไม่ได้ จู่ๆจะเปิดหน้าดินเอา ไม้ล้อมต้นใหญ่ๆมาลง ไม่ดูฤกษ์ก็ไปลุ้นเอาเองนะครับไม่ได้นะข้อห้ามมีบอกไว้ทุกคน เมื่อกี้ก็พูดถึงในเรื่องไม้ล้อมนะที่พูดประโยคนี้นะก็จะต่อเลยแล้วกันว่า ไม้ล้อมชื่อมงคลต่างๆในแบบไทยนะ ไม่ส่งผลทางฮวงจุ้ย ไม่ส่งผลทางฮวงจุ้ยแต่ไม้ พันไม้ของจีนที่เป็นมงคลมี แล้วแนะนำให้ทุกท่านปลูกไว้ที่บ้านเลยก็ ง่ายแล้วใช้ทุกเทศกาลคือต้นทับทิม ต้นทับทิมที่ออกดอกแดงออกยอดอ่อนสีแดงออกลูกเป็นแดงๆนะครับปลูกไว้ทุกบ้านอันนี้ให้เป็นเคล็ดไว้